ในที่สุดนะคะ คุณพิชิตชื่นบานค่ะ เขาได้ตัดสินใจลาออกนะคะ จากรัฐมนตรีประจำสำนักนายก เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ เพื่อเป็นการลดความวุ่นวายนะคะ ไม่ให้ส่งผลกระทบไปถึงรัฐบาล และเหนืออื่นใดค่ะ เพื่อไม่ให้เรื่องราวนะคะ ลุกลามบานปลายไปถึงตัวคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ค่ะ กรณีนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากการที่กลุ่ม สี่สิบ สว ค่ะ ได้เข้าชื่อเพื่อยื่นคำร้องนะคะ ขอให้มีการส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิตนะคะ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ค่ะ แต่งานนี้นะคะ กลุ่ม สี่สิบ สว ค่ะ ไม่ได้ยื่นคำร้องเฉพาะตัวคุณพิชิตคนเดียวค่ะ แต่พวกเขานะคะยังยื่นคำร้องรวมไปจนถึงตัวคุณเศรษฐาทวีสินด้วยค่ะ ในฐานะนายกรัฐมนตรีผู้ที่เสนอชื่อคุณพิชิตแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะ ทั้งที่รู้ว่าคุณสมบัติของคุณพิชิตอาจขัดกับรัฐธรรมนูญค่ะ โดยในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะ มีกำหนดที่จะมีการประชุมเพื่อพิจารณาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องเรื่องนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ในวันนี้ค่ะ ในห่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ทำเนียบรัฐบาล ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ ที่น่าสนใจเกิดขึ้นตลอดทั้งวันค่ะ โดยเฉพาะในส่วนของคุณพิชิตเองค่ะ โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมา คุณพิชิตให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ทำเนียบด้วยความมั่นใจค่ะ ยืนยันว่าเขาจะไม่ลาออกนะคะ จะอยู่เป็นองครักษ์พิทักษ์นายกรัฐมนตรีคือตัวคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ และเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ น่าจะมีกระบวนการล้มรัฐบาล ล้มนายกรัฐมนตรี ส่วนจะไปเกี่ยวข้องนะคะ กับกลุ่มอำนาจเก่าหรือไม่ เขาขอที่จะไม่อธิบายเรื่องนี้ แต่อยากให้สื่อนะคะ กลับไปพิจารณากันเองค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ การลาออกของคุณพิชิตในครั้งนี้ค่ะ ดูเหมือนว่ามีขึ้นท่ามกลางแรงกดดันนะคะ จากฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะจากฝั่งตรงข้ามรัฐบาลนะคะ ที่เคยเสนอแนะให้คุณพิชิตตัดสินใจลาออกค่ะ เพื่อยุตินะคะ ความวุ่นวายไม่ให้เรื่องราวเดินไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งน่าสนใจนะคะ อาจจะมีแรงกดดันค่ะ ที่มากไปกว่าตัวคุณเศรษฐาทวีสินเอง หรือการตัดสินใจของคุณพิชิตเอง แต่น่าจะมาจากการตัดสินใจของคนที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาล เหนือพรรคเพื่อไทย ให้คุณพิชิตลาออกค่ะ เพื่อรักษาขุนอย่างคุณเศรษฐาทวีสินเอาไว้ค่ะ